นกเป็ดน้ำค่ะพี่น้อง เพิ่นมาอยู่ในสาน้ำประจำหมู่บ้านเฮานะคะ ปกติเพิ่นสิบ่อยู่แล้วนะจ้าหน้าหนาวนี่เพิ่นจะไปทางใหม่แล้ว แต่ว่าปีนี้ยังอยู่อยู่เลยค่ะนี่ค่ะ นกเป็ดน้ำเพิ่นอยู่ตามธรรมชาตินะคะ นี่เรียบหนองน้ำประจำหมู่บ้าน หลายตัวเลยนะคะเมืองสีเพิ่นงามงามเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเนี่ยค่ะ อ้าวไปละพุ่น <laughs> มาก่อนจ้ามาก่อนนะเพิ่นยืนทั้งน้ำแข็งเนี่ยค่ะนั่น น้ำแข็งเขาละลายบ่ทันหมดเนาะค่ะเนาะ เบิ่งเนี่ยค่ะ เขาทาแห้งเนาะค่ะเนาะเพิ่นยางทั้งน้ำแข็งเนี่ยค่ะนั่น เบิ่งสีเพิ่นงามงามเนาะค่ะเนาะ สีสัน หลายตัวเลยค่ะ ปกติเพิ่นว่าอยู่แล้วนะจ้าหน้าหนาวเพิ่นจะไปทางอื่น แต่ปีนี้เพิ่นยังอยู่ ในสาน้ำหม่องเก่าอยู่เลยค่ะ เพิ่นย่างขึ้นน้ำแข็งพุ่นนะ หลายตัวเลยค่ะ นกเป็ดน้ำค่ะ สีสันสวยงามค่ะ พี่น้อง มาย่างนำกันค่ะ ฮัลโหล แม่ยายเฒ่า แม่ยางออกกำลังกายคือกันค่ะ จ้ะ แม่ยางไปผ่านไปละ
Frau Thron heißt sie.
แดดลมลมตก ผู้เฒ่ากับพากันย่างออกกำลังกายค่ะเฮาก็คือกันจ้ะ พาตาหลังย่างออกกำลังกายเบิ่ง อยู่หนองน้ำประจำหมู่บ้านเฮาค่ะ เบิ่งวิวหมู่บ้านเฮาไปนำนะคะ พี่น้องเบิ่ง จ้ะ ขึ้นสะพานแล้วค่ะ เบิ่งพี่น้องนี่หม่องที่เฮาย่าง ออกกำลังกายกันทุกมื้อทุกมื้อนะคะนี่ เบิ่งวิวสวยงามค่ะพี่น้องเบิ่งเด้อ จ้ะ สะพานน้ำไหล หิมะหยุดตกน้ำก็ไหลเนาะค่ะเนาะนี่ จ้ะ